ลูกสาวเจ้าแหมทุกคนได้ไหลหัวเบิดอีหลีพ่อ จะได้ดมเขาแล้วก็ลิ้มกะเลียคนลุกอะคนลุกอะอยู่เฮ้ยจะเป็นได้พัวคัก
จังไร
เอ้ยได้เจ้าคัก แล้วผู้ชายเลยเฮ็ดหน้าจ่อย เป็นคนลูกใส่เขาแต่ผู้ชายยัน ไม่ค้างแล้วจ้ะ อีหลีได้นี่มันเป็นครีมที่ดมแล้วคนลูกอีหลีไปเลย
อือฮึ
ข่อยก็เลยขอไม่เจ้าใส่มันวางสิแหละเอาไปพ่อใส่ในกินก็จังสนิมเนี่ยสันกินก็จังเล็กกันถึกน้ำเนี่ยปะนะ พ่อให้พ่อไหมเถอะ
อืม
บัดผู้บ่าวแล้วว่าคนลุกคนลุกแบบว่า สะอดให้ลูก ลูกกับเมียแต่แม่นบ่ฮักเจ้าเด้เนาะ
บ่เหลือ
ลูกกับว่าพ่อเหม็น เมื่อคืนกดทุกตะกร้าเลยขอบคุณค่ะสั่งให้ลูกพี่แล้วหนึ่งเซตโอ้สุดยอด พี่จะได้ขนลุกไหมเหมือนยูกิพูดไหมนก พี่จะได้ขนลุกไหมหรือว่าพี่จะสูนกว่าเดิม โอ้ยสภาพท่าอะไรก็ว่าเป็นตาขนลุกเธอมาเบิ่งสภาพมือเนี่ยใส่ส่งหัวยืดยืดส่งอันเธอเห็นว่าส่งกีฬา บัดนี้อันนี้มันขาดออกแล้วหัวยางย่อยลงน่ะ ยางยืดอ่ะ หลุดออกจากไอ้ตรงพับผ้านก ขาดแล้วยางอาญาอาญางเก่งในบ่ใส่บัดเนี่ย มักหลายกางเกงตัวน่ะบ่เอาทิ้งจักเทียข่อยว่าสิเอาเซ็ตเฮียนอยู่มันก็บ่ ข่อยเอาทิ่ม อยู่บ้านอยู่กูเกี่ยวมีอีก 2-3 ตัว หัวยางปีนออก ยางอาญาอาญามันเสียตัวนึงขาดตรงนี้ก็ใส่บอกว่าอย่าเอาไปงมมาใส่เฮาเอาไปทิ้งสิได้ก็ไปเอามา โอ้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 เฮ็ดผู้ให้
มันย้อนยากเด้อ
มาเข้าไล่ดูมานี่ดูมาให้คนเบิ่งดู
บ่ บ่เครียดหรอก
โอ้ยเจ้าเฮ็ดดีๆเสียผากซื้อให้เยอะแยะเป็นหยังคือบ่ใส่
คือเยอะแยะอยู่เสียงไว้ใต้ของเจ้าของซื่อๆ
เสียไว้ใต้หยังตู้เจ้าต่างหากที่ข่อยพาไปช่องนั่นน่ะ
มันบ่แม่นดอก
มึงก็สิปึกหลายบ่มีคนเอาออกให้ใส่มึงก็บ่ได้ใส่เนาะไอ้อ้วน
เอาแต่ส่งขาดเพื่อไปเทิงๆ
กางเกง เดี๋ยวกางเกงในเห็นบ่หม่องเก็บเกงใน
เก่งในบ่เห็นอีหลีบ่ใส่แม่ง
เกงในในลิ้นชัก
บ่ใส่ซื่อๆนี่เป็นหยัง
มาใส่ก็สร้างหัวมึงแล้วก็ไปสั่นแล้ว กาแฟถึงแล้วค่ะโหขอบคุณค่ะเห็นน้องยูคนลุกอยู่อยากลองเว้ย ก่อนอย่างก่อนน้องเรียนนะก่อนจะคนลุกต้องเป็นบาดทะยักก่อนเพราะกลิ่นสนิมแรง <laughs> นก ถ้าว่าเบิ่งสภาพเดี๋ยวนี้ทุกคนสิเว้าความเดียวกันไม่อุ้มว่าป้าไม่อุ้มเจ้าโมดิฟายแล้วด่วน บ่ให้หน้าให้ตาเมียบ่ให้หน้าให้ตาลูกจักหน่อยเบิ่งแต่งตัวเบิ่งนุ่งส่ง มานี่มาเขากล้องเลยมาเขาไล่เลยมึงกัน นกบ่ซอยส่งได้บ่เนี่ยว่าเบิ่งมายางก็พี่ ขับกล้องให้คนเบิ่งได้เอามึงไม่เฮ็ดเด้อ หนีไล่กูสิปิวไอ้อ้วน
มันย่านไปตั้งแต่คือสิเปียวมันนี่
มันเป็นตาอยากหัวเป็นตาอ่อนปวด
กูต้องพ่อนี่ว้ายกูต้องพ่อ กูต้องพ่อนี่
พูดน่ะทั้งหลังมันกินดากมันน่ะ ดากกินสมยุ่มเข้าไปแน่นั่นไหม โอ้ย ผัวผู้ใดผู้ให้เป็นผัวข่อยมีบ่พี่น้อง ก็ ข่อยเมียข่อยเมียสวัสดีแม่อุ้มสวัสดีระวังไส้เลื่อนนะพ่อ ลูกพี่หนูรอป่านหลิวเต๋อหัว นี่ก็กดเห็นน้องยูคนลูกเล็กกดบ้างมาลองใช้อะค่ะวันนี้ กางเกงยางยืดหมดสภาพด้วยไหม ขาดออกหัวยางมันออกมาทางนอกพวกเจ้าเห็นบ่อันสีขาวๆน่ะออกมาทางนอกย่อย ต้องร้องเพลงเทสบดีแล้วพ่อตุ้ม พี่นุช ข่อยบ่ได้เว้าซื่อๆเอาแล้วเป็นนางยางอยู่ข้างพ่อแล้วข้างพ่อข่อยพ่อข่อยชนะเลิศพ่อเล่าชนะเลิศ พ่อข่อย76 ปี พ่อเล่า60เท่าไหร่ ทุกคนดูดีกว่าเราอ่ะ เอาชีไล่ก็พ่อได้เอา <coughs> แสดงว่าอีหลีถ้าน้องยูดมแล้วขนชิงลุก ยุกีเป็นคนเว้าตรงขึ้นแม่อุ้มนี่แหละ โอ้ยแฟนเขากับอันท่าแล้วมันก็สิหอมมาละ วันนี้เพิ่นว่าแม่ต้องซื้อให้พ่อใส่ซะมันสิใส่บ่แต่สบู่ก้อนเดียวมันก็เอาอยู่ทั้งหัวทั้งหน้าทั้งตา
เฮ็ดให้ครอบครัวประหยัดได้ปานนี้ว่าบ่ดี
หล่อข้างใจพอต้มโอ้ใจนี่รออยู่ พี่นุชหนูอยากแบบ modify หนูซื้อทุกอย่างให้ทุกอย่าง หนูไม่ใส่แบรนด์ขนาดเขาหนูยังซื้อให้เขาอ่ะ ก็ไม่ใช่แบรนด์แบบเวอร์บางหรอกก็มีแบรนด์อ่ะติดแบรนด์อ่ะ เอาจริงๆพัน up ทุกตัวเสื้อผ้าเขา อย่างน้อยๆนะ ปีผัวจะตายหนูน่ะ แต่ว่าดูผัวใส่ออกมา ตัวเองอ่ะซื้อยังไงก็ได้จิ้มราคาหลักสิบมาใส่
พันอัพมันเสียเดี๋ยวนี้
ก็ไปเบิ้งไปเอายี่ห้อมานั่งเบิ้งแล้วมันลือเบิ้งเลยว่ายี่ห้ออย่างแต่ละตัวมึงจะมาใส่สมถุยเฮ็ดตาขี้เดียด
พันเขา หรือว่าพันอัพตรงไหน อันซุ่มอันเขาไปมัดกันครอบครัวนะไปแก้มาแล้วก็มาซักตากไว้บัวไหม
บ้า เว้าดาวเว้าด่าสงสารละเบิ้ง รองเท้าพุ่นน่ะ เคยใส่บ่คู่ละปันน่ะ
ซุ่มเขาจะเอาไปขังเสละครอบครัวนะ
ลูกเคยถามว่าคือพ่อทำไมไม่ใส่รองเท้าที่พีซื้อให้วะซั่น มันบ่มีหม่องไปพี่เอ้ยมันใส่ขับรถก็เป็นตาอยากหัวซั่น คันมันไปเที่ยวผับได้คันมันไปเต้นโยโยเย่เย่ได้ก็พอคืออยู่
โอ้ยเจ้าเลยล่ะเท่าแล้ว มาเต้นโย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 
ยางกอดอกอดอมาเพราะบันไม้อูด้งเว้ย
ก็ดอยอะไรเลยนะ มันยังไม่เหลียวถ้านั้นว่าจะเป็นจุดเด่นคนบ่เหลียวเบิ่งดอก
รอกดสินค้าพี่ยูได้เลยว่าจะไลฟ์พรุ่งนี้ด้วยซ้ำที่เชียงราย แต่ปรากฏว่าลูกไม่สบายก่อน เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ค่ะกาแฟโปรดีๆอย่างนี้เดี๋ยวจัดอีกสักแมตช์หนึ่ง
นี่ อะไรยิน กินหมูกระทะยินเดี๋ยวถอยรถออกให้
เดี๋ยวตอนเย็น
อืมเดี๋ยวสิจัดให้ดอกเลื่อน
ไม่เผื่อเขาอยากไปเที่ยวเขาบอกว่าเขาอยากไป
บ่เขาบ่อยากไปดอก
เขาก็ยังอยากบืนอีก
บ่เขาบ่อยากไป
ไม่ตอนแรกว่าจะพาแฟนไปเที่ยวทะเล
นั่นล่ะเขาบ่อยากไป
เจ้าไม่คิดจะพาเมียไปเที่ยวไหนเลยเหรอ
โอ้
บักพี่มันเป็นแฟนกันยูกิมันยังอยากพาเที่ยวเลย
ว่า ข่อยก็อยากพาไปอยู่ ถ้าข่อยพาหลายๆมันบ่ม่วน
พาเมียพาลูกไปเที่ยว
พานไปรถไป
เขาไม่ให้คอยไปนั่เขาว่าเขาไม่ค่อยไปนั่
ข่อยสิเฝ้าหมาให้พวกเจ้าแฮ่งสิม่วน ฮะ
บ่ได้ข่อยห่วงลูกข่อยห่วงลูกเขาต้องไป
ภาระข่อยหลาย ข่อย ทำใจบ่ได้หรอกมันบ่ม่วนดอกเอ้ย
เสียบอกฟ้าไปเฮ็ดหมันมือ
ใหญ่นัดก็เจ้าแล้วแล้วกลับไปกลับมา
แต่รีสอร์ทนี่เขาเจ้าก็แบบนั่นไว้ให้ แต่ยังคิดอยู่
ไป
รีสอร์ทอยู่เชียงราย
เรื่องอันนี้
เลื่อนอยู่ น้องอยู่ไม่สบายหรือแม่บ่ค่ะพี่ๆบ่สบายก็เลยบ่ได้ไป มันเป็นอหย่างก็ มันเป็นแลบโย่ล่ะกดมันก็เลยย้อนนำ โย โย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  แต่พอเฒ่ามันก็บ่ได้เป็นแรปเปอร์บ่ได้
ถ้าข่อยบ่สำบายนี่เจ้าก็ต้องเที่ยวข่อยไปเด้อ
บ่ไป
เออว่าแปลกแต่ว่าเนาะ
ข่อยอีเขียวจังไดอันนี้ยุกิเป็นคนตัดสินใจ
บ่แม่นสมมุติข่อยป่วยนะนั่นนะ
บ่ ไป
ไปข่อยว่าไปแท้
บ่ไป จะน้อยเนื้อต่ำใจปานนั้น
เอออีหลีเนี่ยข่อยสิสังเกตเรื่องนี้
เอาอีหลีข่อยบ่บังคับเจ้าปานนั้นข่อยหาคนขับรถใหม่มาพาข่อยไป
เออข่อยก็บ่ว่า
ข่อยก็สิถิมเจ้าไว้
อืม
ถิมอ้ายไว้ตรงนี้แหละ เจ้าบ่ต้องได้สังเกตยากเลย
เจ้าก็สิว่างานงานเนาะ
แม่นแล้วข่อยก็สิหาคนขับรถใหม่ แต่ว่าเอาพ่อใหญ่ต่อยพ่อใหญ่รัดเด้โซ่คือกันกับเจ้าแหละ
โอเค
แต่ว่าเราก็ขับเก่งกว่าเจ้าอยู่แล้วหักเฒ่าแล้ว
โอ้ข่อยบ่ไหวแล้วเด้อขับรถอีหลี
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณ
ข่อยคือโซะหลายว่าปีนี้
อายุ45บอกว่าเจ้าของโซ่
โซะหลายอีหลี
มึงสิไปเฮ็ดหยังกินคน45นี่เขาเอาเมียอีกก็ได้เขาไปเมืองนอกเมืองหน้าผมก็ไป ต่างประเทศไปสู่การสู่งานอยู่เกาหลีเขาก็ไปได้
เขาเจ้าเก่งเนาะ
เดี๋ยวขอยสิเดินเรื่องให้เจ้าไปต่างประเทศท่านเจ้าจะมาขับรถให้ลูก
ไปเบิดไฟแล้วเบิ่ง
ให้ขายของกับว่าขายเบิ่ง เบิ่งแต่ซีรีส์ ก็แม่นข่อยได้วางแผนงานคือเก่ากับไอ้นก แล้วสิเฮ็ดอีหยังพวกเจ้าถามดูว่ารถก็สิบ่ขับแล้ว สิอยู่เลี้ยงหมากับผู้เหลียวตั้งสำนักสงฆ์ขึ้น พาหมาไปอยู่วัดที่เพิ่นมีอยู่แล้วบ่ได้ดอกไปตั้งเอาเอง
ปีนึงเราสิขุดสระไปอยู่หน้าแล้วลูกอ่ะ
ไป
อีหล่าไปอยู่หน้าอีพ่อแล้ว
ซื้อที่ไว้หลายอยู่ดอกข่อยสิยกให้หน้า10 ไร่นั่นไปตั้งสำนักสงฆ์รถ
อีหล่าไปอยู่หน้าแล้วพ่อ โอ
แต่น้อง้บ่ทิ้งอ้ายบ่ทิ้งบ่ทิ้ง เขาก็ดูแลกันดีค่ะเอามาเขาดูแลกันดีคือหยังเนี่ยบ่เอาอีนัดตัว
นอนกอดกันนอนกอดกัน
เอาตั้งแต่
มานะตัวกับมา
บ่เอาเหรอห้องนี้อยู่เนาะลูกเนาะเอาตั้งแต่อีขนขนเนาะมักคน
ไอ้วันบักฟ้า
มักตูซูตีซี
มันสิตกแล้วนั่นยี่นั่นน่ะ
มันมักตูซูตีซีคือมันนั่น
มาหาพ่อมาหาพ่อแล้ว
บ่ต้องไปงอนเลยบ่อย่าไปให้เขาเอาได้
มามามา มามาลูกมามา
บ่อย่าไป
โอ้ยขึ้นหอดนัดตัวหลายขึ้นหอดนัดตัวหลาย
อีหลาหลานยาย บ่ เขาบ่เอาอีหลาเห็นบ่เขาเห็นอีหลาปากยื่นนะ
ไปพ่อ พ่อขึ้นหอดนัดตัวหลายมาเร็วๆว้าบอยมาเร็วๆขึ้นหอดหลายแล้ว
ฟัง เขาเห็นอีหลาปากยื่น
มามามา
เบิ่งอยากไปหาตา อีนี่คือเบาจัง ไป
มามา
อันเฉียว
มารักกันรักกันรักกัน
เจ้าคือหักเด็กหน่อยผู้หญิงวะ
รักกัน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 
ลุมเด็กหน่อยผู้ชายก่อนไปใส่
นอน
นั่นบ่มาหายายหลานยาย
รักกันรักกันรักกัน
นั่นอีหัวโปกนี่อยากขึ้นละอีหัวอก
รักกันรักกันรักกัน
บ่ เมื่อวานนี่มันออกไปพุ่นไปเคาะประตูบ้านในต้นอ้อพุ่นน่ะ
เอ้า พูดอะไรถึงว่าผู้ให้เนี่ยก็ขึ้น
เมื่อคืนชายพีหล่อมากแม่
พูดอะไรคือขึ้นมากก็กดผู้ให้
เจ็บท้องอ้วกเจ็บตายพี่ปางไหม
เออ มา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 
ขอจอเข้าใจมาค่ะขอจอเข้าใจมาจิ้มได้เลยนะคะปัดกาแฟราคาดีค่ะ ตั้งแต่ตะกร้าที่6ไล่ลงไปเลยค่ะราคาแบบสุดยอดเลยค่ะยังไม่ได้กาแฟ อะไรนะโต นากาโตะนากาโตะนากาโตะโอมิโซะมิกาโซะมิกาโซะ มิกาโซะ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  มิกาโซะมิกาโซะโอ้อุตส่าห์ อุฟาอุฟาอุฟาไอ้
หายหาย
มิกาโชมิกาโชมิกาโช
เอาคนนั้นกลับมาแล้ว
ไอ้มิกาโช มามาเร็ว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 มามามาทั้งหมดเลย
มา มา
มาหายายแล้ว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  ไอ้ตีหน่อยของยาย อามาสุกคู่ขาวนี่อย่ากัด บอกดงกัดที่คอยเจ็บเจ็บ เอา คือเป็นยังสั่นคือเป็นยังไงคือเป็นยังไงคือเป็นยังไงอุ๊ย มึงติมึงติมึงติ เออ
พี่โคไหมพี่โคไหม
เห็นคนติเห็นคนติเห็นคนติ
โอ้น้ำโตอยู่หรอก
สวัสดีค่ะพี่ไฟสวัสดีค่ะ อามาค่ะกาแฟตะกร้า30กระสอบได้ไป2ตัว ได้ของขวัญไป2ตัว เอาตัวไหนให้เลือก1ตัว อันนี้ก็ห้องบักหลาไหมบักหลาของยาย นี่แหละอ๋อ ผมมีลูกผู้ชายกับพ่อได้หักหมาตัวผู้นี่แหละพี่น้อง เนาะ บวชจูงบ่ได้ก็สิได้หักอยู่บ่ โอ้บักหลาน่ะ เขาก็คืออยากได้ลูกผู้ชายคักเถอะวะ
เอาไล่ลงไล่สดแต่เขาก็ไปย่องกันได้เบิดอยู่
แล้วเบิ่งทอน้ำลูกเจ้าเนี่ยทอนิ้วก้อยเนี่ยบ่คือดอกบ่ได้ดอก เอิ้นทอน้ำลูกบ่ได้ ไล่คนอื่นอาจจะ พูดเข้าเรื่องสินค้าไล่นี้พูดแต่เรื่องในร่มผ้าอย่างเดียวเลย ไล่ข่อยเนี่ย
ล่มผ่าน
ของผัวพร้อมบ่ได้บอกเรื่องของผู้อื่นเขาบอกของผัวอย่างเดียว
ล่มผ่านเลยเดิน
มีแล้วไงเนี่ยลูกชาย
หักหลายเถอะวะ พ่อ
มีอยู่อันนั้นก็ลูกเขยเนาะ
ที่พ่อไม่หักหลายครับ
แล้วว่าให้บักโม่บวชจูงเจ้าโลดไปสั่น ครับครับครับย้ายหาดย้ายหาดครับ ครับ
เยอะ
ครับ สีสันแม่น บ่เหลว ลูกไส้ป่วย
น้องมันคือหลับบัน
หลับตัวอยู่น้ำย่ายเนาะอบอุ่นเนาะ เนาะ เนาะขี้ดื้อของยาย ช่วยได้หลานผู้ชายก็คือที่หอบดีแต่เถอะ
มาพี่มาตัวมาพี่ให้พี่ เขา
ใบพญายตุ่มบ่ายได้ดอก พญายตุ่มแล้วก็หักแต่แม่ยิ่งเด้แล้วอ่อนโยนแต่กับแม่ยิ่ง บักฟ้านี่ก็มีแต่ข่อยได้หักเนาะนรกฟ้าของแม่ แม่น้องฟ้าที่ได้ไปตัดตอนเด้ ไปตัดตอนออกได้เถอะ บัดบักฟ้าว่าสัน โลกว่ายุติธรรมพี่น้อง บักฟ้าว่าสันให้มันมาบักหลายมันตัวน้อยๆใหญ่กว่าของพ่อมึงอีกไป
ไปนอนลง นอนลงโอ้เก่งหลายเก่งหลายผู้หญิงสวยๆสองตัว
โอ้บักโมก็ได้มาหลาย โมโมก็ได้มาหลาย โมโยโมก็ได้มาหลายเนี่ย นี่โอ้เอาอีหลามาแม่ลูกมา ผู้หญิงเหลียว อีหลาได้มาหลายบอกว่าให้หลาได้หน่อยยูมีให้มาหน่อย นัดตัวจังได้หลาย โอ้ถ้าว่าได้นะ อยากอยู่แบบนี้ เฮ้ ถ้าตัวใหญ่ๆบ่เอาสัน นอนในอ้อมใช่ค่ะเดี๋ยวหลับแล้วตีน้อยหลับแล้วโอ้เอ เอ เอเบอร์อีเนี่ยผู้หญิงปากยื่นคือพอเบิด รักผู้หญิงแม่อุ้มก็รัก แต่ว่าจะพิเศษแบบหลานชาย พิเศษที่หลานชายเขาบ่มีลูกผู้ชายเนาะเขาก็สะอ่อน
มามาพ่อมาพ่อ
เอาข่อยเคยเห็นบอกพ่อใหญ่ตุ่ม คอนลูกชายมาเลี้ยงอยู่แต่เขาอยู่น้ำแม่เขาแต่ ฉันข่อยเลี้ยงข่อยยิสปล่อยคักอยู่ดอก ไอ้นี่ก็บ่มีความสามารถมาอยู่น้ำข่อยก็เฮ็ดบ่ได้
เดี๋ยวสิพักกระซวกเอาเดี๋ยวนี้แหละ
ข่อยบอกว่าเอาปินเตอร์มาให้ข่อยเลี้ยงบอกว่าเอาผู้หญิงน่ะให้เมียเก่าแล้วเลี้ยง เราก็เอาลูกโฮมกันไว้แล้วบ่เอามาจากคนหนึ่ง ป่านนี้มันข่อยก็ได้เลี้ยงลูกซะแล้ว ไอ้บ้า